ปาเกียวพร้อมตะบันแม็คเกรเกอร์หาเงินช่วยเหยื่อโควิดผู้ช่วยแมนนี่ปาเกียวออกมาเปิดเผยว่ายอดมวยตากาล็อกพร้อมเปิดศึกกับคอเนอร์แม็คเกรเกอร์ยอดนักสู้มวยกรงชื่อดังในปีหน้าตามคำท้าพร้อมยันจะเอารายได้จากไฟนี้ไปช่วยเหลือเหยื่อโควิด สิบเก้า ในฟิลิปปินส์โดยตัวแทนของแมนนี่ปาเกียวยอดมวยซุปเปอร์สตาร์ชาวฟิลิปปินส์ออกมาเปิดเผยว่าเจ้าของแชมป์โลก แปด รุ่นพร้อมเปิดศึกกับคอเนอร์แม็คเกรเกอร์นักมวยแบบ mixed martial arts ชื่อดังชาวไอร์แลนด์สังกัด Ultimate Fighting Championship หรือ ยู เอฟ ซี ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมระบุว่ารายได้ของ The Pac-Man จากการชกไฟดังกล่าวคาดว่าจะเป็นจำนวนมหาศาลจะถูกนำไปใช้ในการเยียวยาเหยื่อผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศฟิลิปปินส์ต่อไปนั่นเอง ข่าวที่สองไอ้เสือดำหลุยเนลี่คว้าแชมป์รุ่นที่สองสำเร็จด้วยการเอาชนะไอ้เสือโคร่งอารอนอาราเมดาเพื่อนร่วมชาติ หนึ่งร้อยสิบห้าต่อหนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสิบสอง และ หนึ่งร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยสิบ คว้าแชมป์โลกที่ว่างในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี ไปครองได้สำเร็จอย่างไรก็ตามเกจิหลายท่านวิจารณ์ว่าฟอร์มของหลุยเนรี่นั้นยังไม่ดีนักในไฟต์นี้นั่นเอง ข่าวที่สามบ๊อบอารัมถล่มยับ IBF นี่นะหรือผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งที่พวกคุณอยากให้จอร์จเทเลอร์ชกกันนักหนาออกอาการหัวร้อนชัดเจนสำหรับบ๊อบอารัมโปรโมเตอร์ของท็อปแรงที่ล่าสุดร่วมลงทุนกับคลีนเบอรี่โปรโมชั่นจัดไฟให้นักมวยหน้าใหม่ของทางค่ายอย่างจอร์จเทเลอร์ขึ้นป้องกันแชมป์โลกรุ่นไลท์เวลเทอร์เวทของ ดับเบิลยู บี เอ Super World IBF และ The Ring กับดาวเหนือเรือใบไข่มุกผู้ท้าชิงอันดับที่หนึ่งของ IBF เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาผลปรากฏกลับออกมาผิดคาดสุดๆเมื่อทางจอร์จเทเลอร์สามารถน็อกดาวน์เหนือคาที่ไปในเวลาไม่ถึงยกซึ่งดูเผินๆแล้วอาจเหมือนเทเลอร์โหดมากๆแต่ความจริงทุกคนต่างก็ทราบกันดีว่าเทเลอร์กับดาวเหนือนั้นต่างกันมากแค่ไหนซึ่งบ๊อบอารัมเองก็ทราบดีเหมือนกันพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการจัดไฟนี้เพื่อไปจัดไฟที่ใหญ่ทำเงินมากกว่าให้กับเทเลอร์อย่างไฟล้มแชมป์กับโฮเซ่รามิเรสแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี ซี และ ดับเบิลยู บี โอ นั่นเอง